นี่เราจะมาเล่นกันใช่ไหมคะ
ใช่
ทำอะไรนะคะ
เราจะทำเป็นเหมือนสบู่แล้วมันก็จะฟูขึ้นมา
แล้วก็เอากลับมาปั้นเป็นสบู่อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วมามาแล้วเราเราเอามากลับมาปั้นเป็นรูปอื่นได้ป่ะเราเป็นสบู่รูปอื่น
ได้ค่ะ อ่ะ
เจ๋งเลย
เราจะเอาสบู่ใช่ไหม
อืมเข้าไมโครเวฟ
อ่ะเข้าไมโครเวฟไป
หนูจำไม่ได้กี่นาที
เอาเข้านาทีหนึ่งก่อน
หนึ่งนาทีก่อนนะคะ เฮ้ยเริ่มแล้วมา
นี่มันก็จะเริ่มแล้วพอง
มาดูสิ นี่นี่นี่
คืออะไรอ่ะ
จากก้อนสบู่ธรรมดา
จากก้อนสบู่ธรรมดามันก็จะใหญ่
พองโอ้กลิ่นหอมด้วย
หอม
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
เจ๋งอ่ะเป็นสบู่ไงป๊าป๊าแล้วมันก็จะหอม
แล้วเราก็จะมาปั้นเป็นรูปต่างๆ
เก้าสิบแปดเจ็ด แล้วนี่เรา
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เพิ่มอีกใช่ เจ๋งเลย แล้วเดี๋ยวก็จะให้มันฟูเยอะมากเลยใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห เจ๋งอ่ะ
นี่ออกมาอลังการงานสร้างมาก
หอมอ่ะ
อ่ะไปเอาสีมาหยด
ฮะ
เออ เอาสีผสมอาหารมาหยด
เอาสีม่วงเอาสีม่วง สี
อ่า นิดหน่อยแล้วก็ผสม ขยำผสม
มันไม่ค่อย
เอาข้างบนกันเลย อืม อืม นั่นแหละ เจ๋งปะ
เจ๋งอ่ะ
ก็เอามาปั้น
มันแตกร่วนมากเลย